สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทุกท่านพบกับโค้ชดำนะครับพรีวิวก่อนเกมวันนี้ก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับก็เป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับก็ยังเป็นทีมรักทีมชอบของโค้ชดำอีกเช่นเคยนะครับก็จะเป็นด้านของ Manchester United นะครับวันนี้นะครับจะเปิดถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับมาเยือนของบอร์นมัธนะครับเกมนี้ใครจะดูเหนือกว่านะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโค้ชดำด้วยและกันนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปเจาะกันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับมาดูทางฝั่ง Head to Head ทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาหน่อยห้าเกมล่าสุดทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับก็เป็นแมนยูชนะไปสามเกมนะแล้วก็บอร์นมัธชนะหนึ่งเกมแล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกันเลยในบ้านของบอร์นมัธนะครับในบอลพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะปิดฤดูกาลที่แล้วนะครับก็จบเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับห้าเกมหลังในบ้านของ Manchester United เป็นยังไงบ้างเกมในบ้านของแมนยูนะครับชนะไปสี่เกมนะครับแล้วก็แพ้มาหนึ่งเกมเกมล่าสุดแพ้ให้กับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ออกมาเยือนนะครับก็แพ้ไปที่สองประตูต่อสองในบ้านนะครับส่วนฟอร์มหลังบ้านของบอร์นมัธเองนะครับห้าเกมหลังรวมทุกรายการนะครับก็ชนะไปสามเกมเสมอมาหนึ่งและก็แพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนผลงานช่วงนี้ก็ยังถือว่าทั้งคู่นะครับไม่ได้ดูดีไปกว่ากันเท่าไหร่แต่ว่ายังมีความน่ากลัวทางด้านของบอร์นมัธนะครับส่วนความพร้อมวันนี้เดี๋ยวโค้ชดำจะพาไปลุยกันนะครับว่าความพร้อมวันนี้หน้าบ้านของ Manchester United และก็หลังบ้านของบอร์นมัธความพร้อมวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปเช็คความพร้อมกันนะครับโอเคครับมาดูความพร้อมทางฝั่งหน้าบ้านก่อน Manchester United วันนี้ก็จะขาดการใช้งานไปโอเคเมสันเมาส์จากเกมที่แล้วมีการบาดเจ็บลุคชอเนี่ยครับก็มีการบาดเจ็บนะครับและในส่วนทางด้านของลินเดเลฟนะครับเกมนี้ไม่แน่ใจว่าอาอาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้เห็นในรายชื่อผู้บาดเจ็บนะครับส่วนความพร้อมหลังบ้านอย่างบอร์นมัธวันนี้ก็จะขาดการใช้งานไปตัวหลักๆเลยคือมาครัสนะครับชาวเนียเป็นแบ็กซ้ายที่เป็นตัวสำคัญเดอะแบกของทีมเหมือนกันวันนี้มีการบาดเจ็บความพร้อมหลังบ้านของบอร์นมัธก็ยังถือว่าไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ก็ยังมีแค่หนึ่งตัวที่ขาดการใช้งานไปในค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูที่ผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างนะครับมาดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันบ้างนะครับกับโค้ชดำวันนี้โค้ชดำคาดการณ์เองนะครับก็ไปดูหลักๆเลยในความพร้อมที่เห็นเห็นอยู่ว่าความพร้อมวันนี้ผู้รักษาประตูก็แน่นอนอยู่แล้วยังใช้ไปทางด้านของอังเดรโฮน่านะครับเซนเตอร์เนี่ยก็ยังมีทางด้านของมัตไทเดลิกนะครับและก็น่าจะขยับเป็นมัสลาอุยมานะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะเป็นมาร์ติเนสหรือว่าทางด้านของแม็กไวเพราะว่าเกมล่าสุดแม็กไวลงมาก็ผลงานได้ดูดีแต่ว่าก็อาจจะเป็นทางด้านของมาร์ติเนสนะครับในส่วนตรงกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านของคาเซมิโร่หรือว่าทางด้านของไมนูก็อาจจะเป็นด้านของอูกาเต้ก็ได้นะครับในความพร้อมตรงกลางก็ยังถือว่ายังเลือกใช้ได้สำหรับด้านของรูเบนโมริมนะครับในส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยวิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยก็ต้องยกเป็นไม่ว่าจะเป็นด้านของดาโร่ หรือว่าเกมนี้อาจจะเป็นด้านของมาเลเซียก็เป็นไปได้นะครับแต่ฝั่งขวายึดตำแหน่งตายตัวคือทางด้านของอามัดเดียโรนะครับส่วนแดนหน้านะครับก็จะเป็นด้านของบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็ในส่วนด้านของการาโชที่คาดการไว้หลักๆเลยนะครับและก็แดนหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านของเซิร์กเซ่หรือว่าฮอยลุนสองตัวนี้ยังไงก็ชี้ชัดไม่ได้นะโค้ชดำก็เลยขอติดเป็นด้านของรัสมุนฮอยลุนไว้ก่อนและกันนะครับ มาดูความพร้อมและก็รายชื่อหลังบ้านผู้เล่นตัวจริงของบอร์นมัธกันบ้างนะครับอันโตนี่วันนี้นี่ครับไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็นทางด้านของใครกันแน่ผู้รักษาประตูแน่ๆหลักๆเลยคาดการณ์วันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเกป้านะครับเซนเตอร์ก็เป็นด้านของเดียนฮุยเซนนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านของตัวนี้ต้องมองว่าทางด้านของซาบานี่นะครับก็ยังเป็นตัวหลักในยืนเซนเตอร์ที่คู่กันวันนี้ก็เป็นกับฮุยเซนนะครับเพราะว่าฮุยเซนเนี่ยจะมายืนแทนในส่วนทางด้านของมาคัสนะฮะ ชาวเนียที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยก็ในตรงกลางนะครับอดัมยืนคู่กันนะครับวันนี้ก็จะเป็นด้านของ ลูอิสคุกนะครับในส่วนแบ็คขวาวันนี้ก็จะเป็นอดัมสมิธนะครับฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นด้านของเคอร์เซนนะครับส่วนแดนหน้าวันนี้สามตัวนะครับตัวรุกก็จะเป็นด้านของเซเมนโยเนี่ยครับแล้วก็คริสตี้นะครับแล้วก็ไคเวิร์ดนะครับส่วนแดนหน้าวันนี้ก็น่าจะใช้เป็นด้านของเอวานิสันนะครับโดยรวมผลงานแนวช่วงนี้ก็ตัวหลักๆของบอร์นมัธก็ยังอยู่ครบนะครับโดยรูปแบบเกมทั้งคู่ผมมองว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แล้ววันนี้กระแสมันมาที่หน้าบ้านของ Manchester United นะครับบังคับชนะเนี่ยอยู่ถึงสองประตูกระแสคู่นี้นะครับถือว่าเบียดชนะเบียดเฉือนชนะแต่ว่าคู่นี้นะครับถ้าไปมองในแนวทางการตลาดนะครับกระแสกำแพงบนคู่นี้น่าสนใจมากเก้าสิบนาทีเต็มคู่นี้ไม่ต่ำกว่าสี่ประตูให้ได้เห็นแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับก็พรีวิวก่อนเกมวันนี้สำหรับในค่ำคืนนี้ Manchester United จะเปิดถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับเยือนของบอร์นมัธใครที่ เลือกเชียร์นะครับทางด้านของหน้าบ้าน Manchester United คืนนี้ก็อย่าลืมฝากกดหนึ่งนะครับใครเชียร์หลังบ้านบอร์นมัธก็อย่าลืมกดสองไว้ในใต้คลิปของโค้ชดำด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโค้ชดำด้วยนะครับสำหรับพรีวิวก่อนเกมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆพี่ท่านไหนที่อยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มชมรมฟุตบอลนะครับของโค้ชดำไม่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเน้นช่วงการก็ตามเข้ามาได้นะครับเข้ามาแบบฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆในไลน์ของโค้ชดำมาได้ ไลน์แอดนะครับ ดี ที ห้าหก เดี๋ยวโค้ชดำติดไว้ให้ข้างล่างนะครับสำหรับตอนนี้พรีวิวก่อนเกมโค้ชดำก็ได้จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโค้ชดำด้วยนะครับก็สำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ